โอเคนะครับ อีกแล้วนะครับ มาเที่ยวอีกแล้วนะครับ
อยู่กันเลย
วิวพันล้านนะครับ ช่วงนี้ก็ ญี่ปุ่นนะครับเขาก็ทำนาแบบ สมัยใหม่นะครับ เขาไม่ได้ทำได้ใช้คนดำเป็นคน เมืองไทยนะครับ ไม่ใช่ใช้คนนะครับ นี่เขาใช้เครื่องจักรนะครับ มันจะตรง นะครับ ตรงอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เห็นไหมครับ มันน่าได้ผลสำเร็จจริงๆนะครับ สวยงามจริงนะครับ ดินเขานะครับอู้
โอ้เดี๋ยว
เขียด ดินเขาเนี่ยก็โอ้โหเขียว เขียวไปหมดเลยครับ ถ้าบ้านเราทำได้อย่างนี้ก็โอ้โหสุดยอด ไอ้ที่เขาทำไร่หนึ่งได้เป็นตันกว่านะครับ ตันกว่า บ้านเราไร่หนึ่งก็ประมาณ600กิโลถึง700กิโลก็ว่าดีนะครับ แต่ญี่ปุ่นได้ตันกว่านะครับตัน 1,200กิโลได้นะครับ นี่คุ้มสุดคุ้มนะครับ แค่ไร่เดียวนะครับ แต่บ้านเราไม่ได้นะครับ บ้านเราอันนี้ได้แบบเต็ม 100% นะครับ ถ้าผมกลับจากเมืองไทยผมว่าจะเอาพันธุ์ของญี่ปุ่นไป ปลูกอยู่นะครับ ลองไปใช้ ปลูกบ้านเราจะได้ผลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คิดว่าต้องได้นะครับ เราไม่ต้องทำเยอะนะครับ แต่ก็ใช้ดำเอานะครับ ญี่ปุ่นใช้ดำเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ ว่า อันนี้เขาใช้ รถดำนะครับ ใช้รถดำนะครับ ใช้รถดำ นี่แหละเห็นไหมนะครับอู้ เห็นไหมแตกกอเขาดำไอ้ต้นเล็กๆนะครับ เขาจับ กำหนึ่งก็ประมาณ3ต้น4ต้นนะครับ มันก็แผ่ออกมาก็ต้นใหญ่ โอเคนะครับ สวยงามมากนะครับ